ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมตอนนี้ช่อง BANK BANK ได้รับเติมรูบี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะขึ้นแพ็คให้ตามนี้เลยนะครับผม ใครสนใจนะครับผมก็มาเติมกันได้นะครับสะดวกปลอดภัยนะครับผมราคาถูกด้วยจากช่อง BANK BANK นะครับผมก็ มาเติมกันได้นะผมจะทิ้งลิงก์คลิปชั่นไว้ข้างล่างนะครับผมมีโปรโมชั่นมากมายนะครับมาเติมกันได้ก็ เดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยนะครับผม โอเคนะครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง BANK BANK นะครับผม วันนี้อยู่ในเกม Line Ranger นะครับผม และวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเบาะแสโคลาโบที่เพิ่งมาเมื่อวานนะครับผมแล้วก็ ความคิดเห็น <coughs> จากทางบ้านนะครับผม ก็นะครับเดี๋ยวมาดูเบาะแสโคลาโบก่อนเลย เบาะแสโคลาโบอันแรกนะครับผมเป็นอนิเมะฮิตในญี่ปุ่น เบาะแสที่2ดังในรอบปี เบาะแสที่3พูดชื่อแล้วเนี่ยคนที่เล่นเกมเนี่ยคนที่เล่นเกมนี้หรือเกมอื่นส่วนมากเนี่ย จะรู้จักนะครับผม เบาะแสที่4ไม่เกี่ยวกับฟุตบอล เบาะแสที่5ตัวละครเอกผมสีดำออกน้ำตาลน้ำตาล และไม่ใช่ธาตุไฟด้วย เบาะแสที่6มีการต่อสู้ในเรื่องด้วยเบาะแสที่7เชื่อว่าทุกคนจะตื่นเต้น ก็นี่คือเบาะแสโคลาโบนะครับที่ได้จากไลฟ์ทางการของ GM เมื่อวานนะครับผมก็ GM เนี่ยได้ออกมาไลฟ์แล้วก็ได้มีการพูดถึงโคลาโบ ถ้าถามผมนะครับความคิดเห็นส่วนตัวหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยผมได้วิเคราะห์นะครับผมอะไรต่างๆนะครับผมก็ได้มาอย่างหนึ่งด้วยว่าไม่ใช่รีบอร์นแน่นอนนะครับจาก GM นะครับผม GM ได้บอกว่าไม่ใช่รีบอร์นแน่นอนก็ได้ตัดทิ้งนะครับผมดังนั้นก็ตัดทิ้งไปสำหรับรีบอร์น ส่วนตัวผมถ้าทุกคนถามว่า ผมคิดว่าเรื่องไหนจะมาจากที่ดูจากเบาะแสแล้วเนี่ย อันนี้เอาแค่เบาะแสณตอนนี้นะครับผมที่มีโอกาสเป็นไปได้นะครับผมไปทางไยบะดาบพิฆาตอสูรแล้ว 70% นะครับผม จากที่เมื่อวานเนี่ยผมคิดว่าสัก 50% แต่ว่าพอนั่งเลื่อนดูเนี่ย ผมให้ไป 70% เลยสำหรับไยบะดาบพิฆาตอสูรทำไมถามว่าทำไมถึงเป็นไยบะ เดี๋ยวมาเทียบเคียงกับคำใบ้นะครับผม เป็นอนิเมะฮิตในญี่ปุ่นแน่นอนดาบพิฆาตอสูรในเจแปนหรือญี่ปุ่นเนี่ยฮิตมากๆนะครับผมฮิตมากๆดังในรอบปีดาบพิฆาตอสูรปีนี้แน่นอนดังมากๆเพราะว่า ทั้งมูฟวี่อะไรต่างๆเนี่ยมันก็ออกมาเยอะนะครับผม ก็เลยปีนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นปีดังของดาบพิฆาตอสูรเลย พูดชื่อแล้วคนเล่นเกมนี้หรือคนเล่นเกมอื่นจะรู้จักแน่นอนครับผม คนที่ เรียกว่าเป็นสายเล่นเกมแล้วก็มีดูเมะบ้างนิดๆหน่อยๆอะไรเนี้ยนะครับผมหรือว่าอาจจะไม่ได้ดูเลยบางทีแต่ว่าเล่นเกมอื่นอยู่ด้วยอะไรเงี้ยถ้าพูดถึงว่ารู้จักดาบพิฆาตอสูรไหมหลายๆคนรู้จักนะครับผมหลายๆคนรู้จักนะครับผมสำหรับเจ้าดาบพิฆาตอสูรก็เรียกว่าดังมากๆ ไม่เกี่ยวกับฟุตบอลก็ไม่เกี่ยวจริง <laughs> ไม่เกี่ยวจริงๆไม่เกี่ยวกันแม้แต่นิดเดียว ตัวละครเอกผมสีดำออกน้ำตาลอันนี้นี่คือตัวตัด choice ที่ดีที่สุดนะครับผมอันนี้คือตัวตัด choice ที่ดีที่สุด ซึ่งผมสีดำออกน้ำตาลเนี่ยใครทันจิโร่ไงเดี๋ยวขึ้นรูปไปดูเลยนี่ใช่ไหมล่ะ ใช่เลย ทันจิโร่ไงล่ะ โอ้มันจะชัดอะไรขนาดนั้นไม่ใช่ธาตุไฟก็ภาคแรกเนี่ยเป็นปราณวารีนะครับผมก็ปกติโคลาโบเนี่ยเขาจะเอาภาคแรกมาภาคแรกไม่ใช่ปานวารีนะภาคแรกไม่ใช่ปานตะวันคือปานวารีนะครับผมดังนั้น ไม่ใช่ธาตุไฟได้ มีการต่อสู้ในเรื่องด้วยแน่นอนครับมันฟาดกันคอขาดหลุดตะบันเต็มบัน มันฟาดกันคอขาดตะบันอยู่แล้วไม่ต้องห่วง เรื่องนี้เชื่อว่าทุกคนจะตื่นเต้น เสียงอะไรวะ ช่างมัน เชื่อว่าทุกคนจะตื่นเต้น แน่นอนเพราะว่าเรื่องมันดังมากๆทุกคนตื่นเต้นแน่นอนเพราะเรื่องมันดังมากๆเรื่องนี้นะครับสำหรับดาบพิฆาตอสูรก็ มันเนี่ย ตรงเรียกว่าตรงคำใบ้ทุกอย่างนะครับตรงคำใบ้ทุกอย่างเลยนะครับผมในความคิดผมนะ ก็ความคิดทุกคนเป็นยังไงนะครับผมอาจจะแตกต่างจากผมนะอันนี้เป็นแค่ความคิดของผมนะครับผม เดี๋ยวมาดูความคิดเห็นจากทางบ้านดีกว่า ถ้าได้เห็นความคิดเห็นจากทางบ้านด้วยเนี่ยอาจ จะเปลี่ยนใจหรืออาจจะมีอะไรเพิ่มมาก็ได้ความคิดเห็นแรกปิ้งเซรามูน ตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทันแกเองเยี่ยมกูด
ไปคุยกับลากมะม่วง
อันต่อไปรีบอร์นครับเพราะผมอวยก็บอกไปแล้วนะว่ารีบอร์นเนี่ยมาไม่ได้นะครับผม ต่อไปอันนี้ยาวเลย อันนี้ค่อนข้างยาวเลย โตเกียวรีเวนเจอร์เราเอาอันแรกก่อนโตเกียวรีเวนเจอร์ ถามว่ามีโอกาสมาไหม ถ้าเทียบจากคำใบ้เนี่ยยังก่อนเพราะว่า ทาเคมิจิเนี่ยผมนี่เหลืองอ๋อยเลย ถ้าถึงในมังงะมันจะออกดำๆใช่ไหมแต่ว่าอย่าลืมว่าเกมเนี่ยเขาจะเอาแค่ภาคแรกเขาจะเอาแค่อนิเมะมานะครับผมดังนั้น อาจจะต้องตัดแต่ว่าด้วยที่โตเกียวรีเวนเจอร์เนี่ยเพิ่งจะ collab กับเจ้า LINE Bubble ไปดังนั้นในอนาคตปีหน้าอาจจะได้เห็นก็ได้นะครับผมจากเจ้าโตเกียวรีเวนเจอร์ไยบะก็คือดาบพิฆาตอสูรที่พูดไปนั่นแหละครับ ใครว่าข้าไม่เหมาะจะเป็นจอมมาร อานอสเหรอ อานอสก็น่าสนใจแต่ว่าถามว่าคนรู้จักเยอะไหมถ้าในวงการอนิเมะเนี่ย รู้จักแน่นอนถ้าใครที่อยู่ในวงการอนิเมะ จะรู้จักนะครับผมจะแบบอยู่ถ้าใครที่อยู่ในแบบทั่ววงการอนิเมะจะค่อนข้างรู้จักเพราะว่าไอตัวหานี่อยู่ในVS Battle บ่อยมากเลยนะครับผมทำให้หลายคนรู้จักต่อให้ไม่เคยดูมันนะครับผม อิรุมะคุงกับโรงเรียนปีศาจอิรุมะคุงนั่นแหละครับ อิรุมะคุงเหรอ ถ้าในอนาคตมีโอกาสมาแน่นอนครับเพราะตอนนี้ค่อนข้างบูมเหมือนกันบูมมากๆนะตอนนี้นะครับผมก็มีภาคใหม่มาอีกแล้วด้วยผมก็ติดตามอยู่นะครับสำหรับอิรุมะคุง ส่วนจะเอามาได้ไหมในเดือนหน้ายังก่อนนะครับผมนี่ออกฟ้าน้ำเงินมาเลยนะไม่มีดำไม่มีดำไม่มีม่วงมาเลยนะต่อให้เป็นร่างที่แบบ ร่างที่โดนเปลี่ยนให้มีอารมณ์ปีศาจก็ยังไม่ใช่นะครับผมสำหรับอิรุมะนะครับผมต่อไป อะไรเนี่ย โคโนสุบะ โคโนสุบะนี่ น่าจะโชคดีมีชัยใช่โชคดีมีชัยแฟนตาซีต่างโลกไอ ที่พระเอกมันมีความสามารถขโมยกางเกงในอ่ะ แล้วก็ คุณเทพธิดาเครื่องกรองน้ำใช่ไหม เฮ้ยก็น่าสนใจเรื่องนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับเรื่องนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับผมน่าสนใจน่าสนใจเรื่องนี้ เดทอะไร เดทอะไรเหรอ เดทอะไรอาจจะยากหน่อยนะครับผมรู้สึกว่า ผมเคยดูอยู่เกี่ยวกับของเดทอะไรเนี่ยที่มันจะมีช่อง YouTube มาพูดนะเหมือนว่า <coughs> เดทอะไรเนี่ยจะ collab ยากหน่อยนะครับผมเดทอะไรแต่ว่าก็มีโอกาสนะครับผม <coughs> คำนี้ต่อไปนะผม My Hero หรือ My Hero Academia พระเอกนี่ผมเขียวมาเลยบาคุโกเพราะเขาบอกว่าตัวเอกเนี่ยผมเนี่ย สีเนี่ยออก น้ำตาลดำใช่ไหมดำน้ำตาลเนี่ย บาคุโกผมสีอะไรแล้ววะแต่ก็ออกน้ำตาลอ่ะบาคุโกแต่ไม่รู้มีดำหรือเปล่าผมจำหัวบาคุโกไม่ได้แล้วเพราะว่า ผมหลังจากผมดูจบภาค3ไปภาคหลังๆผมก็ไม่ได้ค่อยติดตามมันเท่าไหร่นะ ภาคที่มันเพิ่งมาเนี่ยก็ไม่ได้ติดตามเท่าไหร่ก็นานแล้วที่ดูไปก็ลืมอาจจะลืมได้เหมือนกัน ไม่แน่ใจว่าบาคุโกผมสีอะไรนะครับผมแต่มิโดริยะเนี่ยเขียวเตอะมาเลยนะครับผม ไปที่เรื่องต่อไป มหาเวทผนึกมาร จูยิสึไคเซ็นนั่นแหละ มหาเวทผนึกมาร โกโจผมดำโอ้ยไม่ได้อิตาโดริผมชมพูมาเลยไม่ได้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  <laughs> แต่อนาคตอะไม่แน่แต่เดือนหน้าอาจจะไม่ได้อิตาโดริผมชมพูมาเลยชมพูแบบชมพูเลยอะ ชมพูเลยอะ ต่อไปความคิดเห็นต่อไปครับ สำหรับผมว่าเรื่อง Bleach นะครับผมเพราะว่าด้วย character ตัวละครมันเท่ดีครับเป็นอนิเมะเก่าที่มาหลายปีแล้ว แถมนิยมในหมู่คนด้วยแถมนิยมในหมู่คนด้วยส่วนตัวผมโคตรชอบเคียวราคุอดีตหัวหน้าหน่วยที่8ใช่ป่ะฮะ ไอตัวที่แอ๊กผ้าปิดตา <laughs> เยี่ยมกูดก็ บีทเทพมรณะใช่ไหม อิจิโกะนี่ออกส้มๆนะผม แต่ถามว่าอนาคตมาไหมมาได้เพราะว่ามันมีภาคใหม่มาใช่ไหมตอนนี้มีภาคใหม่มาดังนั้น พอภาคใหม่จบเนี่ยอาจจะได้เห็นในอนาคตก็ได้นะครับผมก็น่าสนใจเรื่องนี้ก็น่าสนใจน่าสนใจมากๆเลย เอาเรียนต่อไปครับผม เบนเทนให้มันปล่อย skill แล้วแปลงร่าง ได้เวลาฮีโร่
ลงไปทุกคน มันได้เวลาฮีโร่แล้ว Ultimate Get Ready
รัวแล้ว ผมว่าเชนซอแมนเหรอเชนซอแมนไหนหัวเลื่อยเหรอ ยังก่อนเชนซอแมนผมพูดว่ายังก่อนนะครับผมส่วนตัวถามว่าทำไมถึงยังก่อนใช่ไหมมันยังไม่จบไงมันยังไม่จบแล้วก็เป็นเรื่องใหม่เกินไปนะครับผมมันยังไม่จบยังเอามาไม่ได้นะสำหรับเชนซอแมนนะครับผมแต่อนาคตก็อาจจะได้เห็นเหมือนกัน ด้วยความคิดเห็นต่อไปนะครับผม ผมลงเป็น7บาท rerun นะครับผมเพราะว่าเนื่องจากมันจะมีภาคลูกในเดือนธันวา จะมีการเปิด CG ครับไม่แน่ใจว่า movie ไหมเห็นผ่านๆ ภาคลูกใช่ไหม มันจะยังไม่เอามานะครับถ้าเกิดว่ามันจะทำถ้ามันจะทำมันจะยังไม่เอามามันต้องทำให้เสร็จก่อนถึงมันจะเอามาได้ครับผมสำหรับโคลาโบนะครับผมแต่ว่าในปีหน้าก็อาจจะได้เห็น rerun นะครับผมเพราะว่าก็ได้ข่าวจากคำใบ้จากเหล่ายูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับในปีนี้เนี่ยที่เขาเคยบอกมานะครับผมก็เขาก็เคยบอกไว้แล้วว่าปีหน้าอาจจะได้เห็นโคลาโบเก่า rerun นะครับผมก็ น่าสนใจอันนี้น่าสนใจนะครับผมอันนี้มาเป็นรูปเลย Hunter x Hunter แต่ขี้รัวนี่ขาวเตอะเลยนะ ไม่มีออกแบบดำน้ำตาลไม่มีคำว่าน้ำตาลเลยนะกรก็ไม่มีคำว่าน้ำตาลเลยนะ แต่ถ้าถามว่าเป็นไปได้ไม่เป็นไปได้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคนเขียนกลับจากทวีปมืดแล้ว <laughs> คนเขียนนี่กลับมาเขียนต่อแล้วหลังจากหายหน้าไปนานประมาณ 5-6 ปีได้ ก็อาจจะได้เห็นนะ อาจจะได้เห็นอาจจะได้เห็น นะครับผม ที่ความคิดเห็นต่อไป ทีเคบอกว่าเรื่องนี้ดังมาก คนที่เล่นเกมนี้รู้จัก 70-90% ทีเคยังตกใจว่าเฮ้ยมาได้ไงแสดงว่าค่าลิขสิทธิ์ไม่ใช่เล่นๆผมเดาว่าดาบพิฆาตอสูรไม่ก็ SAO ความคิดเห็นส่วนตัวนี่ความคิดเห็นส่วนตัวเขานะคนนี้ผมก็เห็นอยู่บ่อยด้วยนะคนนี้เนี่ย ก็ ถ้าพูดเรื่องค่าลิขสิทธิ์ถ้าพูดถึงค่าลิขสิทธิ์ของ ไยบะและ SAO เนี่ย พูดตรงๆว่าค่อนข้างหนักมาก คือค่ายไหนที่เอามาได้โดยเฉพาะไยบะค่ายไหนที่เอาไยบะมาได้ พวก SAO พวกแบบอนิเมะแบบที่ไม่ถึงระดับดราก้อนบอลอ่ะที่แต่ว่าก็คือดังใกล้เคียงอ่ะสามารถเอามาได้หมด นะครับผมไม่ถึงระดับวันพีซไม่ถึงระดับดราก้อนบอลไม่ถึงระดับนารูโตะไม่ถึงระดับสามเทพอ่ะ ที่ไม่ถึงระดับสามเทพด้านบนอ่ะ นะครับผม จะเป็นไยบะหรือเซต SAO อะไรพวกนี้เนี่ยจะเอามาได้หมดถ้าสามารถเอาพวกไยบะมาได้เพราะว่าไยบะค่าลิขสิทธิ์เวอร์วังอลังการมาก นะครับผมถ้าเอามาได้แสดงว่าเกม Ranger ในตอนนี้เนี่ยรวยสัตว์แล้วรวยสัตว์แล้วเอามาได้หมดแล้วเผื่อๆอาจจะได้เห็นเรื่องดังกว่านี้อีกในปีหน้าถ้าเกิดเอาไยบะมาได้นะครับผมอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของผมด้วยนะครับผมส่วนเขาบอกว่าไยบะแน่นอนผมก็พูดไปต้นคลิปแล้วก็มีโอกาสสูงไยบะSAO ก็มีโอกาสอย่างหนึ่งเพราะว่ามันเพิ่งปล่อยเกมใหม่มาเป็น SAO VS นะครับผมไปเล่นแล้วหนุกมากนะ หนุกมากหนุกมากแล้วก็ กำลังจะปล่อยภาคใหม่กำลังจะปล่อยภาคใหม่ในอาทิตย์หน้ามั้งถ้าจำไม่ผิดกำลังจะปล่อยภาคใหม่มาด้วยนะเป็นภาค movie หรือเปล่าไม่แน่ใจหรือเป็นภาคใหม่ผมไม่ได้ไปส่องอะไรเยอะ SAO นะครับผม ก็ มีโอกาส แต่ว่าถ้ามันเป็นภาค movie ใหม่มาเนี่ยเดือนหน้าอาจจะได้เห็นแต่ว่าปัญหาคือคิริโตะผมมันดำสนิทตัวมันดำสนิทเลยไง อันนี้ก็อาจจะ ยากหน่อย วันนี้ความคิดเห็นต่อไปนะครับผมจาก คุณป๊อป สายอาพับนะครับจากช่อง สายอาพับนั่นแหละครับก็เดี๋ยวขึ้นชื่อช่องให้ดูชื่อ โลโก้ช่อง แปะไว้ไม่รู้ได้แปะหรือเปล่าอาจจะลืมก็ได้ ตามนี้เลยครับวันพีซเลย สมบัติของฉันเลย อยากได้ก็เอาไปสิ ไปหาเอาเลย ฉันเอาทุกอย่างบนโลกไปไว้ที่นั่นหมดแล้ว แล้วคุณป๊อป ก็ได้มุ่งสู่ท้องทะเลเพื่อตามหาความฝัน โลกได้เข้าสู่ยุคสมัยของโจรสลัดแล้ว
สมบัติของฉันเหรอ ถ้าอยากได้ก็เอาไปสิ ไปหาเอาเลย ฉันเอาทุกอย่างบนโลกไปไว้ที่นั่นหมดแล้ว
เยี่ยมกูด เยี่ยมกูด นี่ความคิดเห็นต่อไปนะครับผม เอาวีครับฟลอเรนติโน่รำตึงๆ เยี่ยมกูด นี่ความคิดเห็นต่อไปนะครับผม อิคิวซังครับ เพราะว่าหัวโล้น หัวโล้น เยี่ยม เอาไปเลย1นิ้วโป้ง คุ้มค่า ด้วยความคิดเห็นต่อไปนะครับผม ผมว่า Spy X Family ครับ เพราะว่า TK พูดคำว่าตื่นเต้นบ่อยเกิน จนเหมือนอาเนียที่พูดครับผม วาคูวาคูนั่นเหรอ อาเนียเดี๋ยวผมต้องพูดถึงพ่อมันพ่อผมสีอะไรวะออกเหลืองๆนะออกเหลืองๆน้ำตาลนะไม่มีดำนะ แม่มันก็ดำเลยนะครับผมส่วนลูกคือเจ้าอาเนียนี่ก็ชมพูชมพูเลย ก็อาจจะลำบากหน่อยแล้วก็ ด้วยตัวเรื่องมันเนี่ย ถึงจะมีการต่อสู้ แต่ว่าถ้าถามว่า ฮิตในญี่ปุ่นขนาดนั้นไหม ยังไม่ได้ถึงขั้นขนาดนั้น ยังไม่ถึงขั้นที่ฮิตมากๆในญี่ปุ่น แต่ก็มีโอกาสนะครับผมความเห็นต่อไป เด็กดีชัวร์ครับเฮียวโดอิเซ แปลงร่างเป็นมังกรพ่นบีมเปี้ยงก็ให้นะใช้ท่าโอเวอร์บูสโต เหรอบูสเตอร์ดิตุ้ยง นะครับผมโดเรมอนครับตัวเอกคือโนบิตะ โนบิตะผมสีอะไรวะ จำไม่ได้แล้วแต่ว่าไม่ใช่แน่นอนไอมอนนี้ออกแบบ ออก ฟ้ามาเลยไอมอนนี่ฟ้ามาเลยฟ้าออกน้ำเงินน้ำเงินหน่อยนะมอนรู้สึกว่ามอนจะประมาณนั้น นะ หรือความคิดเห็นต่อไปครับ พระเอกผมสีน้ำตาล ไม่ใช่ อะไรไม่ใช่ไฟกับ ไม่ใช่ไฟสายฟ้าและพายุอะไรคือไฟสายฟ้าพายุ แนวต่อสู้ฮิตในญี่ปุ่นและดังในอเมริกาด้วยอันนี้แปลกๆอันนี้แปลกๆนะอันนี้มันลูกผู้ชายพันธุ์ดี
มาแล้ว ลูกผู้ชายพันธุ์ดีฮีโร่ฮีโร่
ที่ใส่ อะไรสักอย่างเหมือนกัปตันอเมริกาผมจำไม่ได้เลยนี่คืออะไรนะที่มันใส่อยู่นะครับผม ที่ความคิดเห็นต่อไปก็อย่างสุดท้ายครับผม แก้วหน้าม้ามีโอกาสมาเปล่า มีครับผม โอกาส 0.0.001% มีครับผมมีครับผมลุ้นไป ลุ้นไป ก็เป็นยังไงบ้างครับผมกับเบาะแสโคลาโบแล้วก็ความคิดเห็นจากทางบ้านนะครับผมก็บอกเลยว่ามีปั่นๆมีปั่นๆสนุกสนุกเยอะแยะครับผมก็ไงบ้างนะครับผมก็ คลิปวันนี้ก็มาพูดถึงเบาะแสโคลาโบนะครับผมแล้วก็คำใบ้แล้วก็วิเคราะห์กันเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็ ถามว่าผมจะมาทำคลิปต่อไหมสำหรับเรื่องโคลาโบก็ผมไม่ค่อยอยากยุ่งอะไรเยอะเท่าไหร่นะครับผมปวดหัวนะคือด้วยความที่ผมเป็นคนที่ดูเมะเยอะมากนะครับผมทำให้ พอดูเมะเยอะเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยมันทำให้ตัวเราล่ะมันคิดเยอะนะครับผมมันจะไม่เหมือนคนทั่วไปที่ ดูไม่กี่เรื่องแล้วพอเห็นปั๊บก็นึกได้เรื่องสองเรื่องใช่ไหมแต่ผมเนี่ยเป็นคนที่ดูเมะเยอะเลย เขาเรียกว่าเลยคิดได้หลายเรื่องเลยมันปวดหัวเวลานั่งคิดแบบนี้ผมก็เลยไม่ค่อยอยากยุ่งกับพวกคำใบ้โคลาโบเท่าไหร่สังเกตนะว่าช่องผมยังไม่ค่อยลงเกี่ยวพวกนี้เท่าไหร่นานๆจะลงทีนะครับผมก็ มันปวดหัวนะครับผมก็คลิปวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็มาพูดถึงเบาะแสโคลาโบอะไรพวกนี้นะครับผมก็คลิปวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับใครสนใจเติมเกมก็ทักมาได้นะครับส่วนนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ